สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้ทางรถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับ หรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือ2ขอนแก่นด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เมื่อมีรถใหม่ ๆ เข้ามา ส่วนท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับ ให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือ2ขอนแก่น ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะพาไปทดสอบ 4 Wheel สำหรับตัว ฟอร์จูเนอร์ คันนี้นะครับคันนี้บอกเลยว่าโคตรสวยนะครับ สภาพ ฟอร์จูเนอร์ คันนี้เป็นรุ่นท็อปรุ่น V นะครับ 3.0V นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับได้เกียร์ออโต้ 4 Wheel ภายในสวยมากนะครับ ภายนอกก็สวยเช่นกันนะฮะสำหรับคันนี้นะครับ นะฮะก็ ยังไม่เคยรีวิวในการใช้ 4 Wheel วันนี้ก็พอดีกับฝนตกถนนลื่นนิดๆนะครับก็จะ โอเคหน่อยนะครับ อาจจะได้เห็นล้อหน้าปั่นนะครับผมนะฮะนะก็ หวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะครับนะฮะแต่ส่วนมากโตโยต้ามันขึ้นง่ายจนแทบจะดูไม่รู้เรื่องนะครับนะฮะ ก็เดี๋ยวเรานะครับเดินทางไปสำหรับคันนี้ท่านใดที่ยังไม่เคยเห็นนะครับ ก็สามารถย้อนไปดูรายละเอียดภายนอกภายในห้องเครื่องอีกทีหนึ่งได้นะครับผมนะคันนี้ก็ วันนี้จะเป็นการมาทดสอบ 4 Wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวพาชมรอบนอกสักหน่อยนะครับ แล้วก็จะพา ปีนป่ายดูนะฮะแต่อาจจะไม่มีภาพมุมสูงนะครับ เพราะว่าวันนี้ฝนตกนะฮะถ้าบินโดรนขึ้นไปนะฮะพังแน่นะครับโดรนนะครับนะ อ่ะรอแป๊บหนึ่งนะครับ ส่วนการขับขี่นะฮะช่วงล่างการขับขี่อัตราเร่งดีแน่นอนสำหรับคันนี้ขับขี่ดีมากนะฮะต้องบอกว่าดีมากเกียร์ก็คือดีมากนะฮะเกียร์ run ปกตินะครับ เปลี่ยนเกียร์ไม่มีปัญหาไม่กระฉุดกระชาก ไม่สะดุดนะครับผมนะฮะระบบเกียร์ออโต้เขาสมบูรณ์แบบนะฮะเกือบ 100% เลยนะครับ นะฮะ คันนี้ก็ ภายในก็ยังเป็นเบาะหนังแท้ฟิล์มสวยแอร์เย็นฉ่ำนะฮะเป็นแอร์ออโต้นะฮะมีจอให้นะครับนะฮะเกจวัดทุกอย่างใช้งานได้ทั้งหมด multifunction ใช้งานได้ control ที่หน้าจอเล็กด้านบนนะฮะก็สามารถใช้งานได้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาแถวนี้นะครับผมเนี่ยเดี๋ยวลองทดสอบนิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้เห็นว่า ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเขาทำงานปกติดีไหมเอ่ยนะครับ นะฮะเดี๋ยวเราจะลงที่เดิมกับเมื่อวานนะครับ ที่ เอามิวเซเว่นมาทดสอบนะครับมิวเซเว่นเมื่อวานก็ขับง่ายนะครับ ง่ายจนไม่เห็น <laughs> ล้อหน้าปั่นนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่รับรองว่าใช้งานได้ถ้าใช้งานไม่ได้เขาไม่ขึ้นแน่นอนนะครับ ถ้าเป็นแบบนั้นนะฮะ นะฮะ ส่วนการทดสอบเดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างเดี๋ยวพาไปชมพื้นที่ก่อนนะฮะ นะเดี๋ยวพาไปชมพื้นที่ก่อน ก็ถือว่าชันอยู่พอสมควรสำหรับรถเดิมๆไม่ได้มีการ modify ล้อไม่ได้มีการเพิ่มเติมแรงม้านะครับผมนะฮะ นี่นะครับผมนะภายนอก นี่วันนี้ก็ไม่ใส่ไมค์แล้วนะครับเมื่อวานใส่ไมค์ไปก็เสียงไม่รู้เป็นอะไรนะครับนะฮะ ต้องไปเช็คก่อนนะฮะก็วันนี้เดี๋ยวสดๆนะฮะเสียงสดๆไม่ผ่านไมค์นะครับภายนอกบอกเลยว่าสวยหาอยู่นะครับไม่ผิดหวังคันนี้ไม่อายใครแน่นอนนะครับหล่อมากสำหรับคันนี้นะฮะปี06นะครับเล่มเอกสารพร้อมนะครับ นี่รอบคันประมาณนี้นะครับผมนะฮะเซ็นเซอร์ถอยหลังใช้งานได้ปกติยางลายอยู่ครบทั้งหมดช่วงล่างสวยไม่มีผุนะครับนะคันนี้โอนให้ฟรีด้วยนะครับผมนะฮะมาที่ขอนแก่นได้เลยคันนี้แจ้งย้ายแล้วนะครับผมนะ แจ้งย้ายแล้วก็ มาได้เลยถือแค่สำเนาบัตรประชาชนมาแล้วก็ถือตังมาแค่นั้นนะครับผมนะฮะ นี่นะ ก็ประมาณนี้เล่มเอกสารพร้อมนะครับผม นี่เล่มเอกสารพร้อมนะครับ นะฮะ ด้านหลังนะครับ นี่สมบูรณ์แบบนะครับพับขึ้นลงก็นี่ครับ เวลาขึ้นก็เหมือนกัน ฟอร์จูเนอร์ ตัวใหม่ตัวเก่าขึ้นแบบนี้อันนี้ก็ เอาลงนะครับผมแล้วก็ขึ้นแล้วก็ปิดลง อย่างนี้นี่เองนะฮะรถเดิม 100% นะครับ ไม่มีชนหนักไม่มี บุบบิบอะไรเลยเดิมๆบางๆเลยสำหรับคันนี้ดูห้องเครื่องนะครับผม มาดูห้องเครื่องนะ นี่ครับห้องเครื่องสวยนะครับ เดิมทั้งหมดซุ้มซอกเดิมคานหน้าเดิมทั้งหมดนะฮะ เพจอยู่ครบเดิมทั้งหมดกันความร้อนเดิมฝากระโปรงเดิมนะครับผมนะฮะเครื่องยนต์ดีนะครับเอาไปใช้เป็น10ปี20ปีสบายๆขอแค่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องดูในระบบระบายความร้อนดูพวกหม้อน้ำนะครับอย่าให้มีรั่วซึมนะครับส่วนขึ้นก็จะขึ้นตรงนี้นะครับผม เราจะวิ่งลงไปนู่นนะครับเราก็ขึ้นมานี่ นี่ก็ถือว่าชันนะครับ ระดับความสูงก็ประมาณ 15 25 หรือประมาณ25องศา นะฮะไม่ใช่นะฮะ ประมาณ35องศานะครับ ก็ไม่ได้สูงไม่ได้ชันมากนะครับผมนะฮะแต่ถ้ารถแบบ สไตล์ขับ2นะครับมาขึ้น ผมว่า น่าจะยากอยู่นะครับผมนะฮะถ้าท่านไม่วิ่งตั้งแต่นู้นนะครับปีนมาแต่นู้นตั้งแต่เอาแค่ด่านแรกนะฮะที่จะขึ้นมา ต่างระดับตรงนี้ก็ไม่ขึ้นแล้วนะครับขับ2นะครับ ขับ2ถ้าเป็นขับ2ธรรมดานะครับขึ้นมานี่ นะฮะปีนมานี่ล้อแขวนก็ฟรีก็ไม่ได้แล้วนอกจากท่านจะวิ่งนู่น ขึ้นนู่นเลยนะครับผมนี่ก็ถือว่าชันอยู่พอสมควร นะฮะ แต่ถ้าเราตั้งกล้อง นะฮะในตอนขับอาจจะไม่เห็นนะครับเดี๋ยวผมจะ ตั้งกล้องไว้แถวนี้แล้วกันนะฮะไม่รู้ว่าจะเห็นไม่เห็นนะครับ ก็ลองเดาดูนะครับ วันนี้ไม่ได้เอา ผมเอาขากล้องมาอยู่นี่วะนะฮะ เดี๋ยวไปเอาขากล้องก่อนนะครับ คันนี้ราคานะครับก็อยู่ 289,000 นะครับ 289,000 นะฮะ ได้ออโต้โฟนะครับได้รุ่นท็อปนะครับ 289,000 บาทฟรีเปลี่ยนของเหลวให้ 5 อย่างนะครับเพราะตัวนี้เป็น 4 wheel นะครับก็จะมีน้ำมันเครื่องกรองเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายเพลาหน้าแล้วก็เกียร์โฟนะครับ แล้วก็ฟรีโอนให้ด้วยนะครับ 289,000 นะครับ ฟรีโอนให้ด้วยนะครับไม่ต้องเสียค่าโอนนะครับผมโอนให้นะก็ประมาณ เบ็ดเสร็จก็น่าจะมี 2-3 พัน 4,000 อยู่นะครับผมนะฮะ โอนให้แถมโอนให้นะครับไม่ต้องไปเสียตังค์ หรือมาขอนแก่นได้เลยนะครับพร้อมมาได้เลยนะครับ นะฮะ เดี๋ยวจะตั้งกล้องแถวนี้ ไม่รู้จะเห็นไม่เห็นนะครับ ลองดูมุมนี้ก่อนนะครับ นี่นะฮะ หวังว่าคงได้เห็นนะครับผมนะฮะ กล้องก็ไม่ค่อยดีนะครับผมโอเคนะครับ เราจะใส่โปโล คิดว่า นี่นะฮะให้ดูว่า มันจริงหรือเปล่าเมื่อกี้อาจจะพอเห็นนะฮะดูรอยมีรอยปั่นนะครับว้ายนะครับลื่นนะฮะ นี่นะฮะนี่คือระดับนะฮะ นี่คือระดับของเขานะครับผมนะฮะ ชันไม่ชันนะครับก็ ประมาณนี้เขาขึ้นได้แบบนี้ก็ถือว่า นะฮะยากอยู่นะครับโดยเฉพาะไม่ได้เสริมคันเร่งมาเมื่อกี้ผมเสริมเพื่ออยากให้จะให้ดูเฉยนะครับว่า โฟเขาทำงาน ได้ปกติดีไหมนะครับผมนะฮะ สำหรับคันนี้นะฮะ นี่ครับผมนะชันอยู่นะครับผมนะไม่ใช่ว่าทางเรียบๆธรรมดาธรรมดานะครับผมนะฮะคันนี้ชันอยู่นะครับผมนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราตั้งกล้อง นะครับ จะไปต่อนะครับผมนะฮะ ขึ้นเนินนะครับ น่าจะพอเห็นบ้างแหละนะครับผม นะฮะ นี่ครับบอกเลยว่าคันนี้ระบบ 4 wheel เต็มรูปแบบ 4 wheel D นะครับนะฮะ ระบบ 4D ไม่มีปัญหาซื้อไปใช้อย่างเดียวนะครับ ส่วนนะฮะ การออก 4 ก็ใส่เกียร์ว่างนะครับเหยียบเบรกนะครับนะฮะแล้วก็ดึงลงมานะครับดึงลงมาเขาจะเป็น N ยังว่างอยู่นะครับดึงลงมาอีกจะเป็น 4 High นะฮะแล้วก็ดึงลงมาให้สุดนะครับ นี่นะครับผมนะไฟก็จะสัญลักษณ์ก็จะดับไป นะก็ประมาณนี้เองนะฮะไม่ได้ยุ่งยากโตโยต้าเข้าง่ายออกง่ายนะฮะ ส่วนท่านใดที่สนใจนะครับ 289,000 บาทนะฮะฟรีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายเพลาหน้าเกียร์โฟให้นะครับแล้วก็ นะฮะฟรีโอนให้นะครับผมนะต้องมาโอนที่ขอนแก่นเท่านั้นนะครับผมนะฮะหรือท่านใดไม่มีเวลามานะครับไว้ใจในทางผมนะครับ ก็มัดจำครึ่งหนึ่งนะครับผมนะฮะ แล้วก็ บัตรประชาชนด้วยเซ็นชุดโอนให้นะครับนะฮะถ้าไม่มีเวลารอนะครับเดี๋ยวผมไปส่งให้ส่วนที่เหลือก็ รอจ่ายที่หน้าบ้านท่านนะอีกครึ่งหนึ่งนะครับทำไมผมต้องรับครึ่งหนึ่งนะครับเพราะว่า ในการโอนนะครับผมนะฮะ ในการโอนมันจะเป็นกรรมสิทธิ์ของท่านนะครับ นะฮะก็ถ้าแฟร์ๆก็ประมาณนี้ส่วนมากถ้าเป็นคนอื่นก็จะเก็บจำนวนเต็มนะครับผมนะฮะแต่ของผมเก็บครึ่งหนึ่งนะครับผมทำสัญญาว่าจ่ายแล้วครึ่งหนึ่งโอนเสร็จจ่ายอีกครึ่งหนึ่งนะครับ หรือนะฮะดีที่สุดก็คือท่านไปโอนพร้อมผมเลยก็ได้ในวันทำการ ไม่เกิน 3-4 ชั่วโมงนะครับผมนะฮะประมาณนี้นะเซ็นชุดโอนให้เพราะว่าคันนี้แจ้งย้ายแล้วนะครับ 289,000 ฟรีเปลี่ยนของเหลว 5 อย่างนะฮะฟรีโอนให้รับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 เดือนนะครับผมนะฮะฝากไว้ด้วย สวยๆ ดีๆ แบบนี้นะครับ ไม่ได้มีบ่อยนะครับผมนะฮะ0คันนี้ 06 นะฮะหรือว่าปี 2549 นั่นเองเป็น 3.0V ตัวท็อปเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ไม่ใช่เครื่องยนต์เบนซิน นะฮะ ใช้งานยาวๆแน่นอนบ้านเรานี่ครับเครื่องยนต์ดีเซลทนมากนะครับอึดทนโดยเฉพาะที่เป็นโตโยต้าด้วยนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ ส่วนการขับขี่ถนนนะฮะไปดูคลิปก่อนได้อัตราเร่งดีเหยียบแป๊บเดียว120 103นะฮะ อัตราดีนี่เกียร์เปลี่ยน smooth นะครับ ไม่มีกึกกักไม่มีเสียงนะครับผมนะฮะฝากไว้ด้วยรถสวยๆสักคันนะครับนะฮะหา Toyota Fortuner อยู่นะฮะ